สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะของใครหลายๆคน แล้วบางคนก็กำลังทำงานอยู่ หรือทำโอทีอยู่นะคะ ค่ะ วันนี้แพนก็หยุดนะคะ แพนก็เลย มาเล่าสาระดีๆให้ฟังนะคะ ปกติเราก็กินจุกอยู่แล้วเนาะ แล้วบางทีบางคนก็กินเนื้อสัตว์เยอะ กินหมูกระทะ กินนู่นนี่นั่นสะสมนะคะ บางคนก็ทำให้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ขับถ่ายยากนะคะ แล้วก็มีหน้าท้องบ้างเอ่ย กินอะไรก็ย่อยยากบ้างเอ่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แพนเองก็วันนี้นะคะ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับนี่ FIBER นะคะ ของแบรนด์วิ่งไว้นะคะ แพนเปิดใจลองทานตัวนี้ดูนะคะ แล้วแพนรู้สึกว่าระบบขับถ่ายดีขึ้น แต่แพนเลือกกินแค่อาทิตย์ละ1ซองนะคะ เฉพาะวันหยุด แพนไม่กินเวลาไปทำงานนะคะ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าห้องน้ำ แต่ตัวนี้มี FIBER นะคะ ช่วยเขาเรียกว่าดีท็อกลำไส้ แล้วก็ช่วยลดหน้าท้องด้วยอะค่ะ คนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก แพนก็แนะนำให้กินตัวนี้นะคะ ดีท็อกลำไส้นะคะ ค่ะ ถามว่าทำไมต้องเลือกกินดีท็อกลำไส้นะคะ แพนคิดว่านะคะ ลำไส้ของเรามันก็เหมือนท่อน้ำอะค่ะคุณคะ เรากินอะไรเข้าไปมันสะสมเป็นเวลานานเนาะ มันก็จะเหมือนท่อน้ำที่ว่า ที่มันเป็นคราบดำใช่ไหมคะ มันก็ไม่สะอาด พูดง่ายๆคือลำไส้เราไม่สะอาดนะคะ ไม่รู้ว่าเรากินอะไรสะสมเข้าไปบ้างนะคะ อย่างน้อยก็คือเราก็ต้องล้างลำไส้ใช่ไหมคะให้มันสะอาด มันไม่ใช่แค่เรื่องทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ มันช่วยในเรื่องกลิ่นปากแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นด้วย แล้วก็แพนเองคิดว่ามันช่วยให้การที่เรากินคอลลาเจนอ่ะ นี่แพนคนหนึ่งก็เลือกที่กินคอลลาเจน มันทำให้แพนเห็นผลไวอะค่ะ แพนก็เลยชอบมากๆเลย ถ้าเนี่ยนะคะ กล่องนึงนะคะ FIBER นะคะ นี่ FIBER กล่องนึงมี5ซอง จะเป็นซองแบบนี้นะคะ ซองเล็กๆ เวลาเราชงก็จะเป็นน้ำแบบนี้ แค่ชงแล้วดื่ม อย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดี แล้วก็ผิวพรรณสดใส แล้วก็อีกอย่างก็คือหน้าท้องยุบค่ะ โอเค ลองเลือกทานดูนะคะ อร่อย